ขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทย และพี่น้องทั้งต่างประเทศกับบ่าวแอก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องบ่าวแอไซบุรีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวแอก็ได้เดินทางมาอยู่ที่บ้านกลางเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ มีครอบครัวหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือ ก็มีทางสาวนวลต้นชื่นเนาะเพิ่นได้มาอันถ่ายแล้วนะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยังบ่มีการช่วยเหลือก็คือตอนนี้บ่าวแอ ก็เลยผ่านเข้ามาก็เลยว่าสิไปอัปเดตเรื่องเฮือนของที่ว่าสาวนวลเพิ่นนั่นถ่ายไปแล้วแต่ว่ายังบ่มีการช่วยเหลือนะพ่อพี่น้องเนาะก็คือ ช่วงนี้ก็บ่แอก็ยังบ่มีผู้ใหญ่ใจบุญ คอยสนับสนุนเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ฝากถึงผู้ใหญ่ใจบุญเนาะก็ช่วยสนับสนุนช่องบ่แอนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือตอนนี้บ่แอก็ยังบ่มีผู้ใหญ่ ไป สนับสนุนช่องบ่แออยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้บ่แอก็สิพาไปรับชมเนาะว่าเรื่องราวของเพิ่นเป็นจังใดแน่พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปติดตามมาชมพร้อมกันเลยเด้อว่า เดี๋ยวบ่แอจะพาเบิ่งไอ้เฮือนซ่านเพิ่นก็ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง เนาะเดี๋ยวบ่แอสิพาไปสอบถาม เรื่องราวของเพิ่นนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยสภาพเฮือนซ่านเพิ่นก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันก็รู้มาแล้วพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยสบายดีสบายดี
สบายดี
สบายดีสบายดี <laughs> หันหน้าพี่กันเด้อ หันหน้ามาหันหน้ามา
อันน่ะ
หันหน้าพี่ ชื่ออย่างเนาะเอ่ยนี่
ชื่อทอง
ชื่อทองเนาะ
โดย
อายุเท่าไหร่เอ่ย บ่ฮู้บ่
อายุ 18นี่แหละ
15
ประมาณ17 18เนาะ
โดย
อันนี้น้องสาวบ่
โดย
ชื่อหยังล่ะ
ชื่อตอง
ชื่อตองเนาะอายุเท่าไหร่เนี่ย
15
15เนาะ อ๋อเจ้าขึ้น วัยรุ่นแท้ เนาะ
ป่าอะไรยังไม่รุ่นหน่อย
นี่ก็ขึ้นหักล้อ
อันนี้ เฮือนซานของเจ้าเองบ่เอ่ยเนี่ย
โดย
พากันอยู่ได้จักปีแล้วอยู่เฮือนเนี่ย
ก็
3 ปี
3 ปี
3 ปีแล้วเนาะแต่ว่าพ่อแม่เจ้าก็มีอยู่บ่เอ่ย
พ่อแม่มีแต่แม่พอตายแล้ว
มี
พ่อตายแล้วเนาะ แต่ว่าแม่ก็เป็นคนในบ้านนี่บ่
โดย
โดย
เพิ่นก็บ่ได้อยู่ไกลบ่จากนี่นะ
บ่
จากเฮือนเจ้านี่ได้
ยอมพอกมา
อำเภอเต็ม
คือได้ยินข่าวนะคือตอนนี้น้องสาวเจ้านะมาอยู่น้ำเจ้าบ่ตอนนี้
โดย
โดย
คือขออนุญาตที่ถามได้ว่าเจ้าได้เลิกกับแฟนบ่หรือจังไดเลิกกับผัวเนาะ
โดย
ก็คือตอนนี้ก็บ่ได้มาอยู่น้ำแม่บ่เจ้าเอ้ย
บ่
ก็มาใส่อยู่น้ำเอื้อยเนาะ
โดย
ลูกผู้หญิงหรือผู้ชายนะ
ผู้ชาย
ผู้ชายเนาะ ผัวเจ้าได้เป็นคนบ้านนี้บ่หรือจังได
บ้าน
บ้านตังล่อง
ที่สั้นนั่นเด้
บ้านจัดสรรเนาะ
โดย
เป็นหยังยังเลิกกันนะ ฮะ
นอน
มันกินนม
กิน
เล่นกินบ่
เลย
เออ โอ้ยอย่าพาปืดนมไม่กิน <laughs> กินนมเนาะ โอเคโอเค ก็โอเคก็คือตอนนี้น้องเพิ่นกิน เพิ่นอยากกินนมเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เลย
ก็คือตอนนี้อะมีอาชีพทำมาเอ้าเจ้าก็จะเปิด <laughs>
อันนั้นเดี๋ยว
ลุงตา
อ๋ออยาก มีแต่คนอยากกินนมบ่
เลย
เลย
แต่ว่าดินบนเจ้าอยู่นี่เป็นดินเจ้าคือเจ้าเองบ่เนี่ย
ดินปู
ดินปู่เนาะปู่ให้อยู่บ่
โดย
เออเฮือนปู่อยู่ไสซะ
เพื่อนปูพุ่นอยู่
อยู่พุ่นเนาะ
ทางนอกพุ่น
เออ อืม อย่ามันบัง ว่าอยู่บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังอ่ะ
มันบ้าง
อืม แต่ก็ อันนี้เดี๋ยวขอขึ้นเบิ่งเฮือนหน่อยเด้อ
เลย
โดย
โอเค แต่ก็พากันอยู่ได้2-3 ปีแล้วแม่นบ่ โอเคโอ้ แต่เวลาฝนตกนี่คือสิอยู่บ่ได้ได้นะ
อยู่บ่ได้ละ
ว่า อืมผัวก็บ่ได้เป็นไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังมาบ่
มีแต่ไปรับจ้างซื้อข้าวกิน
เออ ก็คือตอนนี้น้องๆเพิ่นกินนมก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปสิพาเพิ่นขึ้นไปอยู่เทิงเฮือนนำ โอเค อืม ก็โอเคพ่อพี่น้องเนาะก็หลังจากเราได้สอบถามเพิ่นอยู่พื้นแล้วก็บ่าวแอกก็สิพาเพิ่นได้ขึ้นไปเฮือนชานเนาะแล้วก็ คือน้องๆเพิ่นก็กำลังกินนมเพิ่นก็หิวนมเนาะ อ่า คืองามแท้เลยขออนุญาตขึ้นเฮือนเด้อ โอเค อืม <laughs> สิสู้สองนิ้วอีกวันนี้ <laughs> โอเคโอ้ยพากันอยู่กันได้เฉยบ่เนี่ย อืม น้องน้อยได้ชื่อหยังน้องน้อยเนี่ย
ชื่อบักคอง
คองบ่
เลย
อันนี้ได้สะ
ชื่อวีรพงษ์
วีรพงษ์นะคือชื่อผู้ชายได้อะเนี่ย
ผู้หญิง
ผู้หญิงนะเข้าโรงเรียนนะบ่
หยัง
เออแต่ว่า สิขอถามว่าเรื่องเขาอยู่เขากินเนี่ยเจ้ากินอยู่ไสเนี่ย
กินอยู่ เข้า
อืม แต่ว่าทางปู่ทางหยังก็เพิ่นบ่ได้ให้บ่
ให้ได้สอบเดียว
เออ
เข้าได้มีลูกไผ่คือกันเขาก็ให้
เออ แต่ก็มีแต่ไปหาของขายบ่ได้จังได
โดยไปหาเครียด
หาเครียดเนาะ
โดย ใช่ก็กินซื้อเขากินอีก
มีแต่ซื้อบ่ส่งนี่นะ
โดย
คือให้หน้าตะกร้าทั้งพ่อทั้งแม่บ่มีเลยบ่
ทางแม่
ปล่อยเพิ่นไปก็ได้ปล่อยเพิ่นไปได้ เพิ่นก็อยากไปเล่นเนาะ
โดย
แต่ก็คือกันคักกันเลยเนาะ
คืออยู่ในโลก
แต่ว่าข้าวของเครื่องใช้ก็มีแต่เท่านี้แม่นบ่
เท่านี้
ไฟฟ้าก็ยังบ่มีแม่นบ่ มันก็รู้หมดแล้วหลังคาซุเจ้าเลยเนาะ
โดย
แต่ว่าช่วงหน้าฝนนี่อันนั้นอยู่บ่ คือพากันอยู่บ่ได้เลยแม่นบ่
อยู่ได้
ช่วงหน้าฝนนี่ได้
แกยืนแกคำมุนยันพ้นตกแก ยืนนั่งเกลี้ยงพุ่นอยู่
อยู่ตารางเนาะ
โดย
บ่ได้ไปหาเหตุการณ์เฮ็ดงานทางไหนบ่
บ่
ฮะ
บ่
เป็นหยัง
เขาได้ให้ไป
เขาบ่ให้ไปไสบ่
โดย ยันเขาไปติดนี่ได้
อันเจ้าเอาลูกไปกินนมก่อนเจ้านะ เอาลูกไปกินนมก่อน
บอกขนมหนู
แต่ผัวเจ้าเนี่ยอายุจักปีจ้ะผัวเจ้าเนี่ย
อ่ะบ่ฮู้
บ่ฮู้เนาะ
เลย
แต่มีแต่เพิ่นน่ะก็ช่วยหาอยู่หากินอยู่แล้วว่าเนาะ
เลย
เรื่องผัวของเจ้านะ
หากินแกทำมันยานได้บ่ได้แก พอกินไทยบ้านนี่แหละ
กล้าอยู่บ่เฮ้ย ฮะเพิ่นก็ให้อยู่บ่
ขอให้
ให้หลายอยู่บ่เรื่องข้าวสอกข้าวสารนี่ได้
บ่ได้หลาย ถ้วยนึงก็ให้
เฮ็ดได้ใจสิกุมอยู่กุมกินเนาะ เดี๋ยวขอเบิ่งในเฮือนนี่เด้อ
โดย
แต่ว่าผ้าห่มเนี่ยจะอยู่กลุ่มพ่อกันใช้อยู่ว่าผ้าห่มบนนี่
บ่ได้เพิ่นใช้เลย
มุ้งก็มีแต่ผืนเดียวนี่แหละ
โดย
บัดน้องสาวจะนอนอยู่ไสซั่นนี่
นอนอยู่ที่นี่
น้องสาวเพิ่นก็บ่มีที่รับที่นอนเนาะ
โดย
เป็นตาอีตนเพิ่นอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย บัดนอนนี่จ้ะ อีตนแต่ลูกเพิ่นนี่แหละเนาะยันแต่ยุงได้กินเนาะ
โดย อย่าเหยียบได้เย็นๆตกนะ
ใช่ บ่ตกดอก แต่ว่าไฟฟ้าก็บ่มีน้ำใช้เด้เจ้าใช้อยู่ไสเอ่ย น้ำสร้างบ่
น้ำสร้างใส่อยู่
ไกลบ่ไปตักแต่ละมื้อก็ได้
ยังยังไกล
ยังบ่ไกลเนาะ
โดย
แต่ว่าเอ้ยน้องสาวเจ้านี่หาก็มาอยู่นำเจ้าฮอดบ่ปีหนึง
ฮอดแล้วปีหนึ่ง
ปีนึงตั้งแต่ว่าเลิกกับผัวเลยนะ
โดย ไอ้ดอกไอ้ดอก
มาไม่ได้มา
แต่ว่าแม่เพิ่นแม่เจ้าได้ฉันบ่ได้มาใกล้เลยบ่เป็นจังได
บ่
บ่มาใกล้เลย
โดย
บ่ได้ไปหาเพิ่นบ่หรือว่าจังได ลูกผู้เจ้าผู้เดียวนี่บ่
โดย
<laughs> ผู้เดียวนี่เนาะ
พอเรียนแหละ
ผู้นั้นกับผู้หญิงบ่
ผู้ชาย
ผู้ชายอันนี้ผู้หญิง
โดย
เออ ดีแล้วเนาะแต่ว่าพ่อเพิ่นก็บ่มาใกล้เลยบ่ บ่มาเลย โอ้ยบ่ตีเจ็บเลยน่ะ <laughs> แต่ว่าถ้วยบ่วงเจ้าก็มีแต่ส่ำนี้เนาะ
โดย
ก็เป็นตาสงสารในครอบครัวของเอื้อยเพิ่นนำเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือทั้ง ข้าวของเครื่องใช้เพิ่นแล้วก็ หลังคาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องมันก็ลุหมดแล้วพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเวลาฝนตกฝนหยังเพิ่นก็ ไอ้พากันยืนอยู่เนาะบางทีก็ลงอยู่ตารางเนาะแต่ว่าอีตนแต่น้องสาวเพิ่นแล้วก็ลูกน้อยเพิ่นพ่อพี่น้องก็บ่มีอัน ที่รับที่นอนเนาะ บัดยามหนาวนี่น้องสาวจะบ่หนาวบ่เนี่ย คือบ่มีผ้าห่มบ่หยังเนาะ
บ่
โอ้ เฮ็ดได้สิอุ่นเนาะนอนกอดกันบ่
บ่
<laughs> เออ
อามอมชรู้ว่าก็บุกันนะครับ
ก็โอเคเดี๋ยวไปสิพาเบิ่งเฮือนเพิ่นรอบๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็หลังจากบ่าวแอได้สอบถามเรื่องราวของเพิ่นก็เป็นตาสงสาร น้องเพิ่นทั้งสองคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือตอนนี้ก็ทางน้องสาวเพิ่นก็ได้เลิกกับผัวก็ได้ประมาณ1ปีแล้วเนาะก็มาอยู่กับ เอื้อยเพิ่นก็คือว่าเฮือนชานเอื้อยเพิ่นก็ประมาณที่ด้านหลังบ่าวแอนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือแบบ ที่นอนของน้องสาวของเพิ่นน่ะก็บ่มีหยังก็แบบเสื้อผ้าลูกเพิ่นก็ยังบ่มีแล้วก็ผ้าห่มสิห่มก็ผืนน้อยๆขาดๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็แบบเป็นตาสงสารใน น้องเพิ่นหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือค่ำมาก็บ่ฮู้ว่าสิยุงกินน้องลูกเพิ่นหรือบ่พ่อแม่พี่น้องเนาะก็ว่า ข้าวของเครื่องใช้เพิ่นก็มีเท่าที่ว่าบ่แอถ่ายให้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็วอน ผู้ใหญ่ใจบุญเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ช่วยเมตตาครอบครัวอัน เอื้อยเพิ่นนำหรือว่าน้องเพิ่นนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือตอนนี้เพิ่นก็ทุกข์ยากลำบากอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือว่าเพิ่น ครอบครัวทั้งแม่เพิ่นก็ไปมีไอ้ ผัวใหม่เพิ่นก็บ่ได้มาดูแลเพิ่นก็มีแต่เพิ่นก็อยู่กับผัวแล้วก็กับน้องเนาะน้องก็ได้เลิกกับผัวแล้วแล้วก็มาอยู่นำเอื้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เป็นตาสงสาร ครอบครัวเพิ่นหลายเพราะว่าหลังคาเพิ่นก็มันก็ ลุหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็บ่แอก็สิเอาเงินไปให้เพิ่นเนาะคนละ 10,000เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เดี๋ยวไปสิเอาเงินไปมอบเพิ่นแล้วก็บ่แอก็สิได้ขอตัวลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้บ่แอก็สิได้ขอตัวลาก่อนเด้อก็ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปบ่แอก็ขอกราบสบายดีเด้อ